สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเป็นพิธีกรรับเชิญชั่วคราวนะครับ จะมาสัมภาษณ์กับน้องเวฟม2/1เป็นยังไงบ้างครับกับปีใหม่ของคนกำลังจะผ่าน
ก็ดูเหมือนว่า ก็สนุกนะครับ
อ๋อครับ
ก็มีบรรยากาศการสนุกกันเยอะทีเดียวเลยครับ
อวยพรให้กับผู้รับชมบ่ฮู้บ่หันนะครับ
ขอให้มีความสุขใน ปีข้างหน้าครับ ขอให้ทิ้งสิ่งที่ไม่ดีในไว้ในปีนี้ครับแค่นี้ครับ
โอเคครับ ก่อนจะจากไปจากคำอวยพรสุดเซอร์ไพรส์ของเขานะครับ ผมก็ขอให้ว่าทุกคนที่ชมรายการอยู่ตอนนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ อะไรที่แย่ๆก็ผ่านไปแล้วปีที่แล้วแล้วก็เริ่มทุกสิ่งใหม่ให้ดีๆนะครับ ก็ขอให้รายการบ่ฮู้บ่หันมียอดวิวเยอะๆสูงๆเป็นแสนเป็นล้านไปเลยนะครับ โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่เทปหน้า น่าจะนะ น่าจะมีนะ โอเคบ๊ายบาย